สำหรับคนขี้เกียจเวลา มันเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนนะมันหายแล้วมันจะเป็นได้อีกนะเอาง่ายๆทำท่าเดียววันละสองครั้งพอไม่ยาก
ผมไม่จบเลย
เอาขานี่ตั้งนะ คือทำสองขานะเอา ตั้งอย่างนี้นะไม่ยากอย่างนี้มันสำคัญอยู่ตรงการทำนั่นแหละ กระดกปลายเท้าขึ้นอ่าเรายกขึ้นมาเนี่ย ยกขึ้นมาประมาณเนี้ย เนี่ย เราก็ยกก้นขึ้นนิด
ไม่
ก้นขึ้นอ่าเนี่ยมันสั่นเห็นไหมนับหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาลงแต่กระขานี่กระดกไว้ตลอด นะ
ทำดู
จริงๆมือดีต้องกอดอกไว้นะใช้แรงถ้ามือกอดอกนี่คือใช้แรงที่ขาอย่างเดียวนะสองทีนะยก
วางกระดูก
ขึ้นมาให้เท่ากันเนี่ย ยกแล้วก็ยกก้น
ดึง
แล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาลง เอาแค่ห้าพอเพราะว่า ถ้าสิบแล้วมันขี้เกียจนะ เอาฝั่งนี้ลองดิ นี่ง่ายๆกระดกเท้า ขึ้นมา ขึ้นก่อนก็ยกก้นนะเอออย่างนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาลง ยกอ่า หนึ่งสอง นะฝั่งนี้จะรู้สึกว่ายกดีกว่า เพราะฝั่งฝั่งฝั่งนี้ยกดีแต่ถ้าเป็นข้างนี้ที่มันเปลี่ยนนะ ขามันจะสั่นนิดหนึ่งนะพอเราทำสองข้างอย่างนี้ ยกยกเสร็จแล้วก็ยกก้นนะ เนี่ยยกให้ไม่ได้เลยเพราะว่ามันมีปัญหา นะก็ข้างไหนข้างที่มันเป็นมันจะยกยาก นะ มันจะคิวจะกินฝั่งนี้ลองทำดูวันละสองครั้งก็คือ วันละรอบก็ได้ก็ได้คือมันเรายกอันเนี้ยถ้าหนึ่งในห้าก็ลง
โอเค
ลงทุนง่ายมากอันนี้ไปทำเลยนะ